าวคิดถึงพี่ ยาว
เสียงผู้ใดล่ะ
กินหลา
ลาใส่
หลาอย่าง
กินลาวรนุช
หลา
บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ให้คอยทบทวนความหลัง
ปิ้วปิ้ว
พี่ตูน บอดี้สแลมตัวนี้ไหม
โอ้
บิ๊กวัน
เออ
บิ๊กวัน
โอ้ย บิ๊กวันอะไรห่างเลย กูกระเทยมึงรู้ว่าปี้กมันวันหลด
แด่เอ ยแด่เอ้ย เมื่อคืนนี่ไอ้นี่นอนขึ้นฝันฝันไปจนไหลลา
ออกมาดีกว่า โอ้ย
ฝันเห็นผีประสาทกับสับเปลือนั่งอยู่เม่น ตื่นขึ้นมาคิดพ่อแต่หน้าเจ้ายัง
ว่าอยากยับสวนหมอนมาซ่อนสวนมี
ต้อง
ว่าอยากยับสวนบักมีมาใจสวนชีมินเจ้าว่างไหนแด้
ยสมันตีแถลงเว่าเอาค่อยมาจากต่อ
โอ้ยหามือ
จักมาถือคอยอมาถือปองมันเสียวใส่หีน้องแล้ว
แด่เอ้ยแด่เอ้ยแด่ พอได้ฟังคำว่าว่าอยากจับขางางตีนว่างเขาเงาปากมึงนี้ บังดากเจ้าคือขาวหายก็อ้อยใหม่แต่นอแด่เอ้ยแด่
แน่
ฮะ
ว่าอยู่เดี๋ยวนี้พวกไอ้สองคนมาจิมาเอาเจ้าไปนั่งลูกนั่งเมียบางไหน
เอาทั้งสองคนเลยติ
ถูกต้อง
สอง
คิดไว้ในใจ ในใจอยากได้ทั้งสองผู้โยมาบ่
โอ้
ถือต้อง
ย เตะค่อยๆกันสลบ ลุกลาลุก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  ว้ายหอมหัวใหญ่ว้าย ว้าว พี่ปองหินเหล็กไฟดูดิแม่เดอะซัน
สวัสดี
ว้าวสวัสดีครับ
เฮ้ย ไปไป ไปลงนรกนะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกนะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว อย่านะ